อะไรอ่ะ
พุทธานุภาพคืออะไรเอ่ยเห็นพ่อเดินมาพอดี
โอ้โห
พุทธานุภาพคืออะไรเอ่ย
อ๋อพุทธานุภาพคือ คือการ การสอนธรรม ใช่ไหมลูกคือการสอนธรรมะ
ใช่ไหมลูกพ่อตอบถูกป่ะ
ถูกป่ะ
ไม่
ไม่ใช่ผิด
ไม่ใช่ พุทธ
งั้นถามแม่สิพุทธานุภาพคือ
พุทธานุภาพ
แม่เคยลูกเคยบอกแล้วไงแม่จำได้ลูกบอกลูกบอกตอนที่อยู่ในศาลพุทธานุภาพก็คือการใช้คำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แม่มันขี้โกงนะแม่ไม่ได้ฟัง
อ้าวนิทานุภาพเขาเล่นตอบนี่แก
ไม่ไม่ได้ไม่ได้
ไม่พุทธานุภาพอ่ะน้องอธิบายหน่อย
ไม่ไม่นะ พุทธานุภาพคือคำสอนขององค์สักยมุนีมาเพื่อเผยแพร่ครับ
อืม
ต่อไปฤทธานุภาพคืออะไรแม่ คือไม่เอาแม่แล้วเอาเข็มดีกว่าเข็มฤทธานุภาพคืออะไร
โหเข็มเหรอคะเข็มยังไม่มีฤทธานุภาพเลย
ฤทธานุภาพคืออะไร
การก็คือเราก็ต้องเอ่อ
พ่อ
ฝึก
พ่อแก้ตัวหน่อย
ฝึกปฏิบัติ กรรมฐานจนเกิดฌานก็ได้อะค่ะได้ฌานอะแล้วจะมีฤทธิ์
ไม่ได้ ต่อไปให้พ่อแก้ตัว
อ่ะ
พ่อแก้ตัว
นิทานุภาพคือการใช้ฤทธิ์ เพื่อสอนธรรม หรือเราเรียกว่าอภิญญา ถูกไหม
ก็ยังไม่ถึง
สามารถสามารถรู้วาระจิต
ก็ไม่ได้พ่อนั่นมันไม่ได้ก็ ฤทธานุภาพก็คืออย่างที่พ่อพูดตอนแรกแต่มีแต่มีอย่างอื่นเพิ่มเข้ามาคือคือฤทธานุภาพก็คือพระต้องใช้พุทธานุภาพอย่างเดียวครับห้ามใช้ฤทธานุภาพครับและอย่างครับฤทธานุภาพครับ
ไม่ถึงอะไร
ฤทธานุภาพหมายถึงการที่เราอ่ะ การที่เราจะไปแบบหนึ่งหนึ่งอ่ะ ก็คือฤทธานุภาพก็คือฤทธิ์ในการสอนธรรมปัญญาแหละแต่ว่า ฤทธานุภาพล่ะนายต้องใช้ฤทธานุภาพกับพุทธานุภาพร่วมกันไปครับเพื่อในการสอนธรรมครับ พุทธานุภาพครับ พุทธานุภาพคือ คือการเอาในข้อธรรมนั้นเอาคำสอนพระพุทธเจ้ามาเผยแพร่ครับ
อืมคือให้ทุกคนรู้กระจ่างในข้อธรรม
ฤทธานุภาพคืออภิญญาที่ทำให้ดูวาระจิตเชื่อมจิตเลยครับ
อืม
แล้วก็พ่อแก้ตัวก็ยังเหมือนเดิมเลยนะ ต่อไปอะไรนะ